น้ำหนองของโดดนะครับผมออกมากระชากปลาครับยามเช้า โอ้โหโอ้โห เงียบเดี๋ยวมันตื่นเสียง โอ้เหนียวอยู่
นี่กระโดดเลย
เบสมันคือกระดาษใช่ปะ
ปิดแล้วอีนี่เนาะปิดท้ายแล้ว
โห
5 นาทีแล้ว
ยังไม่ยอม ปุ๊บปุ๊บ
ยอมแหละ
ใกล้แล้ว
กินสตอก็แล้วนะตรงนี้ พอไหวไปให้มันลงไปแล้ว
นะต้นโดนอีกแล้วครับผมต่อเนื่องครับ
ขาลองหลุด
เอาสลับมาแลมไป แลมมาให้มัน
ต่อเนื่องฝูงมาอยู่นี่ด้วยเนาะวนอยู่ตามตอนี่เนาะ สวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับผมก็ อยู่ที่น้ำเอ่อ ออกมากระชากปลานะครับยามเช้า เดี๋ยวลองไปลุ้นกันครับว่า จะมีผลงานให้ ได้เห็นหรือเปล่านะครับผม ไปตามครับ
ไม่โดน นั่นแหละ
น้ำหนองของโดดนะครับผมออกมากระชากปลาครับยามเช้า กดอย่างเดียวเลยเนาะ เหมือนว่ายไปเฉยเนาะ มาแล้วมาแล้ว ตัวเกาะ โอ้โห เงียบเดี๋ยวมันตื่นเสียง ต่อเยอะ ต้องเสี่ยงกันต่อ รอซื้อกันนะ โอ้โหเหนียวอยู่
นี่กระโดดเลย
เบสมันคือกระดาษใช่ปะ
ปิดแล้วอีนี่เนาะปิดท้ายแล้ว ที่ไหน มันจะเข้าโตเลยนะ เอาปั๊มเลย แม่งก็โตเลยห่างก็ดูอยู่เชียว ไหนท้ายแล้ว คือเลย เดี๋ยว
ยังไม่ยอม ปีกมันไม่เป็นเลย ปุ๊บปุ๊บ
ยอมละ
ใกล้แล้ว
จริงเขาโตแล้วตรงนี้ เขาบ่อยให้มันรู้ก็ได้ ถ้าสั่นใช่
ขอหาง โดนหางหมดแล้วไปยัง
ห้องเลย นี่ก็ย้อมทำหิน
จะมุดอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวผ่านจะไปตรงนั้นเดี๋ยวไปตรงนู้นที่ เอาลงโป่งมาดิ
เฮ้ย
เฮ้ยสัตว์
อย่าไป
เดี๋ยวมึงออกมือเดียวไหม ทั้งมึงเกาะเองได้ไหมน้อง
มานี่มานี่
มึงออกเองดีกว่า โทษหน่อยกว่า
อย่ามันสะบัด
เออ แรม แค่กี้ไหมล่ะ
เรียบร้อย
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ว้าว
เดี๋ยวระวังเบ็ดระวังเบ็ด
เดี๋ยวต้องเสี่ยงใช่ไหม
นี่ครับผม
ต้องเสี่ยงแสดงว่า
เฉยๆ
เดี๋ยว
ปลามันสวนขึ้น
พัน
เฮ้ยมีว่าคุยมึงไหมเนาะ
แต้มแรกแต้มแรก
เฮ้ยเนาะไม่ตกวะเนาะ
โอ้โดนที่หางนี่เนาะ แล้วก็เชือกตรงนี้อีก
มันสับ
อ๋อนี่อันเราเกาะนี่หว่า
สู้จังเลย
เย้
จัดไป
ตาสว่างแล้ว
แล้วแต้มแรก
แต้มแรกมาแล้วครับผม
เฮ้ยเต็มแปดเต็มเก้าแล้วมั้ง
โอ้ เอาออกมาถ่าย
แล้วต้นโดนอีกแล้วครับผมต่อเนื่องครับ
หาลองหลุด
เอาสลับมาแลมไป แลมมาให้มัน
ตัวเนื่องฝูงมาอยู่นี่ด้วยเนาะวนอยู่ตามตอนี่เนาะ
เอาฝั่งดามไหมให้มันนะ เออ
ผัดนะ ผัดเลย
เอ้า
เขาโตแล้ว
ยัดเงียงอย่างนี้
ไปไหนหนู
เบรกมึง
ปั๊มเลยจ้ะ
ปั๊มมันเยอะตัว
เฉียวตัวมาสะบัดแล้วเนาะ
ห่างกันจี๊กเลยก่อน
นี่มันเบิดแล้วเนี่ยครับ
ครับผม ผลงานแต้มที่3นะครับ กล้อง error ครับ ตอนแรกมันขึ้นแบตหมดอันนี้ แบตมาไงไม่รู้ เพิ่มเองเฉย แปลกกับอดได้ช็อตเลย โอเคครับผม ตอนนี้ก็ เที่ยง วัน กลับมาที่แพได้3ตัวมั้งไม่รู้ว่าได้ช็อตเด็ดหรือเปล่านะครับช่วงเช้า ผูกเชือกไว้ครับ กลับมาที่แพ กินข้าว
วัน
น้าหน่องครับทำอะไรครับผม
ตำส้มบุกหุ่ง
เที่ยงครับ
ตำส้มบุกหุ่ง
ซูชิ
นี้ชูชีปลาครับที่เราได้คัดปลาที่มันตาย
ตัวงาม
ครับบรรยากาศที่แพ โอเคครับผมเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันต่อนะครับ ช่วงบ่ายๆเจอกันครับ
พี่เดี๋ยวว่าเนาะ
เสร็จแล้วครับผมส้มตำ ตอนเที่ยง มา เตรียมตัวกินข้าวด้วยกันครับข้าวเที่ยง จัดแจงจัดแจง เสร็จแล้วครับผมมื้อเที่ยงครับ สวายรัดพริกแล้วก็ส้มตำ มาครับทุกคนกินข้าว ขอตัวกินข้าวก่อนครับเดี๋ยวเจอกัน EP หน้า จัดไป
随波飘摇，海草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 ，浪花里舞蹈。海草。